จะพาท่านผู้ชมนะครับไปกินซาซิมิแต่เป็นปลาบ้านเราครับ ถ้าใครไปที่เขาหลักพังงาเชิญเลยครับเพราะว่าเป็นร้านที่บอกว่าโอ้โหเปรียงปรางดังมากครับร้านกระชังทับละมุครับเป็นหน้าตาแบบนี้มิชลินครับนี่นะเป็นครอบครัวของประมงพาณิชย์มาก่อนนะครับชื่อว่าร้านกระชังเขาหลักอยู่ที่ว่านี้เปิดเป็นร้านซีฟู้ดทั้งหมดนะครับหน้าตาก็เป็นแบบนี้อยู่บ้านทับละมุตำบลลำแก่นอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาครับท่านผู้ชมดูภาพข่าวไปด้วยนะครับถ้านั่งมาทานอาหารตรงนี้จะได้ดูวิวครับวิวป่าชายเลนวิวปลา
โอ้โฮ
กระชังเลี้ยงปลาแล้วก็ทะเลปากคลองทับละมุครับแต่นี่เป็นเมนูนะครับว่าทุกคนนั้นมาต้องลองครับ นั่นก็คือว่าเมนูที่เรียกว่าซาซิมิปลาไทยแล้วก็ข้าวคลุกหมึกดำครับ เอาเมนูแรกซะก่อนนะครับบอกว่าเมนูนะครับบอกว่าปลาไทยที่ว่านี้มันเป็นยังไงบ้างทำไมไปเป็นซาซิมิได้เป็นของญี่ปุ่นได้นี่นะเขาเอาปลาขึ้นมานี่ครับกำลังแร่ให้ดูอยู่ตรงนี้ชื่อปลากุศลาดครับ
อ๋อ
ปลากุศลาดทำได้ 2สไตล์นะคุณเรชานี่ครับสไตล์แรกหน้าตาเป็นแบบนี้กุศลาดนะครับทำอะไรครับก็คือว่าทำเป็นซาซิมิปลาไทยท่านผู้ชมดูส่องเข้าไปนะครับเนื้อมันจะใส
เฮ้ยสวย
แล้วมันจะกรอบ
มันสดมากเนาะ
หวานแล้วก็ไม่มีเหม็นคาวครับนี่นะหนึ่งเมนูไปแล้วครับ เมนูที่2ตามมานะครับกินกับอะไรครับเอาเมนูแรกก่อนก็กินกับน้ำซุปครับน้ำซุปนี้เป็นการต้มกระดูกปลากุศลาที่ว่านี้8ชั่วโมงครับ
อ๋อ อื้อฮื
เพราะฉะนั้นต้มไปนะครับมันเคี่ยวกันแล้วแล้วก็ปรุงรสอย่างนี้เขาบอกว่าอร่อยเหลือเกินว่าอย่างนั้นนี่นะ
อ
เมนูที่3ตามมาครับอันนี้เป็นเนื้อยังเป็นซาซิมิปลาอยู่นะครับเนี่ยนะจะไปลวกจะไปจิ้มอะไรกันแล้วแต่นะครับได้หมดเลยแต่ที่น่าสนใจต่อไปก็คือว่าเป็นเมนูพิเศษนะครับชื่อว่าเมนูเนี่ยนะ
โอ้โฮเป็นซาซิมิจริงๆอะ
ผัดหมึกดำครับ
อืม
ผัดหมึกดำที่ว่านี้นะครับก็คือว่าข้าวคลุกหมึกดำ ท่านผู้ชมจะได้ดูภาพข่าวนะครับเวลากินมันต้องละเอียดละเมียดละไมใช่ไหมชับช้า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 หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับปลากุศลาดครับ เนี่ยนะคนภาคใต้รู้จักดีแต่คนภาคอื่นนะครับก็บอกว่าอาจจะไม่คุ้นตาเท่าไหร่นี่ครับเป็นเมนูที่บอกว่าเมนูข้าวคลุกหมึกดำครับใช้ข้าวสวยธรรมดาแต่ปรากฏว่าเอาหมึกของน้ำปลาหมึกนี่แหละครับ
โอ้โฮดำปี๋เลย เออ
เอามาผัดเนี่ยนะปรากฏว่าผัดไปแล้วครับเห็นสีเป็นก้อนๆเป็นก้อนไหมครับคือ กุ้งสดครับกุ้งสดแต่ไปต้มนะพอต้มไปปั๊บนะครับเป็นไงครับ เครื่องเคียงใส่เข้าไปพริกครับหอมซอยอะไรก็แล้วแต่ว่าไปอร่อยเมนูนะครับของหวานกระเจี๊ยบลอยแก้วอย่างเงี้ย บอกนะครับว่าอร่อยมากนี่เป็นผู้จัดการร้านครับคุณธนาทิพย์เข้มแข็ง ผู้จัดการร้านบอกว่าตนเองก็ชอบกินภรรยาก็เหมือนกันเป็นครอบครัวทำประมงอยู่แล้วครับแต่เป็นประมงพาณิชย์เพราะฉะนั้นก็อยากให้คนกินนะครับว่าอาหารอร่อยทะเลจากอันดามันนะครับของดีอยู่เยอะเพราะฉะนั้นก็นำเมนูมาสร้างรังสรรค์ นะครับปรากฏว่าเมนู2เมนูที่ว่านี้นะครับมิชลินมา 3 ปีแล้วตอนนี้เปรี้ยงเลยไว้อย่างนั้นนะ
โอ้โฮ อ้าว
ไปครับมีโอกาสเขาหลักสวยอยู่แล้วครับไปจูแล้วก็ไปชิมกันครับ
ไม่ค่อยเคยเห็นนะคะปลาสดๆเอามาทำแบบเนี้ยเอามาต้มแบบนี้ได้บรรยากาศจังเลยช่วงนี้อากาศก็เริ่มเย็นนะคะ
ครับ ใช่ใช่ ครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย